สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ผมก็จะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรเลขเด็ดมาครบล่าง นะสูตรนี้กำลังเดินดีเลยเดินทีเดียวนะครับ เดินมา 20นะครับ20งวดนะครับ20งวดขึ้นนะสมาชิกนะ ผมลงโปรแกรมไว้ก็20งวดนะครับ แต่ผมจะมาย้อนให้สมาชิกดูแค่1 2 3 4 5 6 6งวดนะเป็นสูตรเลขตัวเลข6ตัวนะครับชัวร์ๆเลยแต่มันเยอะหน่อยนะครับ ตามสูตรนี้6ตัวเลย นะครับ ก็มา2ตัวฉะนั้นตัวเลขสูตรนี้มันจะเยอะนะครับ ตัวเลขยิ่งเยอะนะครับมันยิ่งมีโอกาสพลาดน้อยนะสมาชิกนะถ้าตัวเลขน้อยมันมีโอกาสพลาดเยอะนะครับอันนี้ตามสถิติตามสูตรนะครับตามที่ผมคำนวณมา สูตรมาหลายปีนะครับถ้าเป็นเลขเด่นตัวเดียวหรือเด่น2ตัวเด่น3ตัว มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์มาน้อยนะถ้าเป็นเลขเด่นถ้าเป็นตัวเลขเด่นเยอะแบบนี้เปอร์เซ็นต์มันก็จะ มามากกว่าพูดง่ายๆแบบนี้นะใครที่คิดคำนวณก็จะรู้ดีนะครับ ถ้าใครไม่ชอบตัวเลขเยอะก็มองผ่านได้นะสมาชิกนะผมมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมแต่เป็นสูตรเดินยาวๆเลย20งวดขึ้นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะสมาชิกนะ <coughs> ช่องแอดทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์โดยตัวของท่านเองนะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกนะ มาเข้าเรื่องกันนะสูตรกำลังเดินดีเลยทีเดียวนะครับ20งวดขึ้นสำหรับสูตรนี้เลขเด่นมาครบล่าง นะครับงวดแรกที่ผมย้อนให้ดูนะครับ สูตรได้802356นะครับ802356คุณออก62มาครบล่างนะครับเลข6ตัว สมาชิกดูดีๆ มันจะมีอยู่แถวหนึ่งที่ไม่มาเลยนะครับฉะนั้นก็ตัดเป็นเลข5ตัวมาครบล่างก็ได้นะฮะเดี๋ยว ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะรู้นะครับผมจะมาร์กตำแหน่งไว้ให้นะมันชอบมาตัวไหน ครับ เลขเด่นมาครบล่างเด้อสมาชิกเด้อ ถูกงวดที่1ครับ งวดที่2สูตรฮะ ได้913467นะพอดอก11นะครับก็งวดนี้มาเบิ้ลฮะ ครบล่าง ครับ <coughs> ถูกเป็นงวดที่ 2เลขเด่นมาครบล่างครับ งวดที่3ฮะสูตรได้9 1 3 4 6 7พอดอก6 7มาคู่นี้นะครับ6 7ออก6 7นะครับ ใครที่ชื่นชอบสูตรนะครับก็เตรียมแคปสูตรไว้นะฮะเดี๋ยว สักครู่หนึ่งรู้เรื่องเลยว่า เอาตัวไหนมาบวกกันถึงได้ตัวเลขตามนี้นะครับ เอามาต่องวดที่4เลขเด่นมาครบล่างนะครับเลขเด่นมาครบล่าง สูตรได้9 1 3 4 6 7อีก3งวดนี้สูตรได้เลข เหมือนกันเลยนะครับพอดอก9 1ครับนี่ครับ9กับมาที่เลข1ครับ ถูกเป็นงวดที่4เอาเหมือนที่ผมได้แจ้งสมาชิกไว้นะสมาชิกนะ ว่าสูตรนี้มันเดิน20งวด ขึ้นนะครับ ตามโปรแกรมรันนะครับ20งวดขึ้นแต่ผมย้อนให้ดูแค่6งวด แค่นั้นนะครับ งวดที่5นะครับงวดที่5สูตรได้4 6 8 9 1 2นะครับ4เอ้ยไม่ใช่4 6 8 9 1 2พอดอก4 6ดูดีๆนะสมาชิกนะช่องไหน ตัวเลขตัวไหนที่มันไม่ค่อยมาครับสมาชิกก็สามารถตัดแถวนั้นออกไปได้นะส่วนตัวผมไม่ตัดนะครับเพราะว่าถ้าย้อนขึ้นไปอีก มันก็จะมานะครับมันก็จะมา ตั้ง20กว่างวดอ่ะนะครับ <coughs> ก็ มาครบอีกนะฮะ4 6ถูกนะครับ <coughs> ก็นะครับสมาชิกนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทางช่องแอดทร นักคำนวณนะครับขอกราบขอบพระคุณสมาชิกทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ ที่ยังติดตามมา สูตรการคำนวณ นะครับ ช่องแอดทรนักคำนวณนะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะฮะยังไงผมก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะสมาชิกนะที่ติดตามและไม่ทิ้งกันไปไหน นะครับถึงสูตรจะหลุดสูตรจะเข้ายังไงก็ยังติดตามกันอยู่นะครับยังไงก็ฝากช่องผมไว้ด้วยเด้อสมาชิกเด้อช่องแอดทรนักคำนวณช่องกลางของแอดทรเองนะครับ ก็ฝากสนับสนุนด้วยก็แล้วกันนะสูตรก็ว่ากันไปตามสูตรวิธีคิด มีวิธีทำมีวิธีคิดให้นะสมาชิกนะไม่ต้องห่วงฮะ อ่ะงวดที่ผ่านมานะสูตรเลขเด่นมาครบล่างนะ สูตรได้2 4 6 7 9 0 ผลออก6 6อ่ะมาเบิ้ลนี่ มาที่ตำแหน่งนี้นะครับ6 6อันนี้มา2ตัวเลยนะมา2เด็ดนะครับ10หน่วยล่างเลย อ่ะทีนี้นะสมาชิกนะ ไปดูฮะ งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหน ไปดูครับวิธีทำนะนี่ครับวิธีทำ มันเป็น สูตรมันจะบวกกันเยอะหน่อยนะสมาชิกนะก็แคปเอาตามนี้เลยนะครับ <coughs> วิธีทำนะครับ นำหลักแสนหนึ่งครั้ง มาบวกหลักพันสองครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อย อีกสองครั้ง มาบวก10อีกสองครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 2ครั้งมาบวกหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้ง มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งมาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก3ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข1คงที่ นะครับสมาชิกนะเอาบวกกันดูฮะ7บวก7ลงท้ายเลข4 4บวก7ลงท้ายเลข1นะครับ1บวก0นะลงท้ายเลขเอ้ย1เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> 7บวก7ลงท้ายเลข4 4บวก7ลงท้ายเลข1 1บวก2ก็ลงท้ายเลข3 3บวก2ลงท้ายเลข5 5บวก0ก็ได้5บวก0อีกก็ได้5 5บวก5ลงท้ายเลข0 0บวก5ก็ได้5 5บวก5ลงท้ายเลข0 0บวก3ก็ได้3 3บวก4 3บวก4ลงท้ายเลข7 7บวก6ลงท้ายเลข3 3บวก6ลงท้ายเลข9 9บวก6ลงท้ายด้วยเลข5 5บวก1คงที่ <coughs> ครับ5บวก1คงที่ลงท้ายเลข6ฮะสมาชิก นะครับ เท่ากับ6ฮะยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะฮะ ตามสูตรเดี๋ยวดูสูตรก่อนแป๊บหนึ่ง มันก็จะได้6 8 0 1 3 4เลข6ตัวนี้ เลขเด่นมาครบล่างอันนี้ก็6 7 8อันนี้บวกขึ้นไป2 8 9 10อันนี้บวกขึ้นไป2 0บวก1อันนี้ได้1 1บวกเพิ่มไปอีก2ก็ได้3 3บวกเพิ่มไปอีก1นะก็ได้4ตามนี้เลยนะสมาชิกนะตามนี้ฮะเลขเด่นมาครบล่างยังติดที่6กับ1อยู่นะฮะ มันยังติดที่6กับ1 6กับ1เนี่ยมันสลับกันมา ครับวันนี้ผมวางหลัก10ไว้ที่เลขคู่หลักหน่วยไว้ที่เลขคี่ มันติดเลขหลักหน่วยล่างผมที่1กับ3นะฮะสมาชิกนะที่1กับ3ที่หลักหน่วยล่างหลัก10ติดที่0กับ8นะครับหลัก10ล่างนะฮะฉะนั้นผมเน้นไปที่4ตัวนี้ฮะ4ตัวกลางเนี่ย นะครับสมาชิกอันนี้พูดถึงตามสูตรผมนะฮะผมตัด4กับ6ทิ้งนะครับผมเอาแค่4ตัวนี้นะครับตามนี้เลยนะสมาชิกนะ ก็จะได้นะครับ6 8 0 1 3 4นะครับ6 8 0 1 3 4 6 8 0 1 3 4โอเคถูกนะฮะกลัวผิด งวดประจำวันที่ งวดประจำวันที่ นะครับ 16/10/66 นะครับผมเน้นไปที่4ตัวนี้8 0ผมวางไว้8กับ0ผมวางไว้ที่หลัก10ล่าง1กับ3ผมวางไว้ที่หลักหน่วยล่างคู่ขี้ห้างวดนี้ถ้าใครชอบผมก็จัดไปใครไม่ชอบมองผ่านนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ